นี่ประมาณ โอเค นี่ก็จะเป็นมาม่าของไต้หวัน สวัสดีค่ะ น้ำเองค่ะ ก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับสู่ vlog ของน้ำอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้นะคะ ตอนนี้น้ำอยู่ที่ไต้หวันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในโรงแรมที่ซีเหมนติงนะคะ ลืมถ่ายโรงแรมขาเข้าให้ แต่นี่คือมาพักครั้งที่สองแล้วติดใจมากๆนะคะ ก็คือโรงแรมโชว์โฮเทล เดี๋ยวจะพาไปดูภายนอกโรงแรมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เราติดใจกลับมาที่นี่นะคะ คือโรงแรมนี้อยากรีวิวมาก แต่ว่าแบบไม่ได้ถ่ายภาพห้องไว้ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าแบบ เขาแบบ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ ลวดลายเนาะ แล้วก็คือห้องดีมาก เขาจะเปิดแอร์ให้ไว้เลยค่ะสำหรับใครที่แบบจองที่พักเขาไว้เนาะ เข้ามาเราก็จะเย็นฉ่ำทันทีค่ะ แล้วก็ทีเด็ดคือเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราไปเที่ยวไทเปกับน้ำกันนะคะ ก็คือโรงแรมนี้ก็จะมีของให้กินฟรีนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเหมือนเคาน์เตอร์บาร์ที่ใหญ่มาก ถ่าย vlog อยู่ เผื่อทุกคนสงสัย ถ่ายคลิปอยู่นี่ไง นี่ก็จะเป็นมาม่าของไต้หวันนะคะ แล้วก็มีขนม อันนี้ก็จะน้ำหวาน แล้วก็จะมีตู้ที่เป็น ตู้ใส่ขนมแบบนี้เลย แล้วก็ coffee bar นะคะ นี่ มีไมโครเวฟด้วย พร้อมกับ ใครชอบกินอะไรซ่าๆ หรือน้ำหวานก็มีทั้งหมดนะคะ นี่เป็นโรงแรมที่เวอร์มาก แล้วก็อันนี้เป็นโซนแบบ living room ห้องนั่งเล่นนะคะ อันนี้เป็นสปอนเซอร์กล้องตัวนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นในคลิปนี้อยู่นะคะ ก็คืออาแตง อาแตง say hi เร็ว
Say hi เอาต่อย
อันนี้ก็คืออาต่อยผู้ร่วมทริปอีกคนหนึ่ง yes ร่วมทริปอีกสองคน นี่คือป้าติ๋ม
สวัสดีจ้า
<laughs> อันนี้ก็คือย่า ย่าออกด้วยเพราะยายออกแล้ว ย่าต้องสวัสดีจ้าด้วย ย่าสวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
นี่ประมาณ เขาเพื่อนกัน โอเค อันนี้คือเสี่ยวหลงเปาของร้าน ร้านอะไรนะ ดินดิงฟู่ถังนะคะ ก็คือร้านชานมไข่มุกที่แบบฮิตๆ เสียงดังมากตรงเนี้ย อันนี้เป็นเสี่ยวหลงเปาไส้อะไรนะ ไส้ไข่มุก ไส้ไข่มุกจริงๆด้วย ไม่ไข่มุก อันนี้คือไส้ไข่มุกนะคะ ก็เป็นซาลาเปาแป้งเฉยๆ แล้วก็มีไข่มุกข้างใน ก็ไม่ได้มีอะไรมาก น่าสนใจดีที่จะลองนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามาก็ลองดูได้ค่ะอันนี้ วันที่สองแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จีหลงค่ะ ก็มาดูบ้านสีรุ้งนะคะ แล้วก็ไปแวะคาเฟ่กันมา ไม่ทันได้ถ่ายแต่ว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนเกินไปนะคะ แต่ว่าเมฆครึ้มมากเสียดายก็แนะนำนะคะ ว่าถ้าใครจะมาจีหลง ก็แนะนำให้มาก่อนเที่ยงนะคะ เพราะว่าแสงมันจะกระทบที่ตึกพอดีแล้วสีมันจะยังสวย แต่ก็ มีรถแห่แล้วทุกคนแป๊บนึง แล้วก็อยากให้มาตอนที่เอ่อมีแดดนะคะ เพราะว่าสีของตึกก็จะได้ลุ้งจริงๆ โอเค แล้วก็อีกแนะนำอีกจุดหนึ่งคือเดินไปถ่ายบนสะพานค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู ต่อจากจีหลงนะคะ เราจะไปกันที่จิ๋วเฟินด้วยการนั่งรถบัส ถูกไหม
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
โอเค ไปกันต่อ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จิ๋วเฟินแล้วนะคะ อันนี้ก็คือร้านไอติมที่ปีผักชีนะ เป็นไอติมแบบประจำไต้หวันเลยนะคะ ก็คือเรามากินครั้งที่สามแล้ว ถ้ามาก็ให้มากินร้านที่จิ๋วเฟินนะคะ อร่อยมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหม่าล่าฮอตพอตที่ซีเหมินติงนะคะ ก็มาไต้หวันก็ต้องมากินฮอตพอตเดี๋ยวจะเหมือนมาไม่ถึงนะคะ เนื้อเยอะมาก แล้วก็ลายบุฟเฟ่เยอะสุดๆ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูค่ะ ค่ะวันนี้วันที่สามของการมาไต้หวันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อเจียงคอเช็คเอ่อ Memorial Hall ค่ะ ซึ่งอากาศก็คือร้อนมากทุกคนตอนนี้แบบแดดจ้ามากเราก็เลยใส่เสื้อกัน ยู วี นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แล้วก็ข้างในมันจะมีร้านชานมไข่มุก ที่เขาบอกเป็นสาขาแรกหรือเป็นเจ้าแรกของโลกนะคะ ก็จริงๆอ่ะเรามาครั้งที่สองแหละ อันนี้คือในรอบ น่าจะประมาณหกปีนะคะ ก็เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ย่า หันมาโบกมือดิ โอเค ถึงแล้วนะคะ ข้างหลังก็คือเป็นเจียงไคเชก Memorial Hall ค่ะทุกคน เมื่อกี้มาไม่ทันกับทหารเปลี่ยนเวรพอดีนะคะ คือเห็นคนแบบว่าเยอะมากแล้วเราก็เข้าใจว่ามีถ่ายละครหรือดาราแต่จริงๆก็คือเป็นการที่ทหารเปลี่ยนเวร แต่จำได้ว่าสมัยเมื่อก่อนก็คือเขาจะไปเปลี่ยนกันข้างบนค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็คือเขาลงมาเปลี่ยนข้างล่างแล้วนะคะ ก็คือตรงนั้นเลยที่ร้อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นลิฟต์ค่ะ เพราะว่าทริปเรามีผู้สูงอายุนะคะ เราก็จะเลยจะขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้นไปข้างบนค่ะ ไปดูอนุสรณ์ของท่านกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่หมู่บ้านทหารเก่านะคะ ก็คือสถานีไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เอาทางออกสอง ก็คือเรามาถ่ายรูป จุดถ่ายรูปนะคะ ก็คือเป็นซีเซียนวิลเลจ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะถ่าย จะถ่ายเห็นตึกนะคะ ทั้งตึกเลย แล้วก็มี background เป็นหมู่บ้านเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สี่นะคะ ก็ไม่ได้อัดเลยลืมนะคะ ก็วันนี้ไปจงซานนะคะ ย่านวัยรุ่นมาเนาะ ได้ช้อปปิ้งเสื้อผ้านิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนก็สามารถซื้อเสื้อผ้าที่ใส่ที่ไทยได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ฟู่เหอเร่าเหอ night market นะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร ก็ได้ซาลาเปาอบโอ่งมานะคะ อยู่ข้างหน้าตลาดเลยทุกคน ลงสถานีจงซงซานนะคะ ทางออกห้า แล้วก็เข้ามาในตลาดที่มีวัดสวยๆสวยมากก็มีอันนี้นะคะ อยู่ข้างหน้าเลยแถวยาว แต่ว่ารันคิวเร็วมากค่ะ เราก็ได้มาแบบร้อนๆเลย
ร้อนร้อนไม่ร้อนไม่อร่อย
อืม ไม่เห็นเห็นไหม มันร้อนมากทุกคน แบบอย่างร้อน แต่แป้งอร่อยมาก อืม หมูแบบ เนี่ยหมู เห็นไหมหน้า หมูอ้วนมาก อืม โอเค ตอนนี้อยู่ที่กระเช้าเหมาคงกอนโดล่านะคะ เราจะขึ้นไปดูไร่ชาแล้วก็มีเอ่อวัดชื่อหนานนะคะ ก็ถ้าจะขึ้นกระเช้านะคะ ก็คือมาซื้อที่สถานีไทเปซูได้เลยนะคะ เป็นเส้นสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็ถ้าจะอัปเกรดให้เป็นกระเช้าที่พื้นเป็นคริสตัลนะคะ ก็จะต้องซื้อเพิ่มอีกคนละห้าสิบ แต่ถ้าจะแวะสองที่ก็คือทั้งวัดแล้วก็ตัวชานะคะ ก็คือต้องซื้อแบบ one day pass ทั้งหมดก็คือหัวละสามร้อยถ้าบวกคริสตัลอีกก็อีกห้าสิบเป็นหัวละสามร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้เราก็ต่อคิวอยู่นะคะ ถ้าเป็นคริสตัลก็อาจจะรอนานนิดนึง